แก่งช้างหมอบ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี อืม ว่าไปนู่น หาปลาก่อนจับปลา หนูตรงนั้นมาจากนู่น นู่น ตัวนี้มันแบ่งเป็นแก่งนะมันแตกมานี่นู่นนี่มัน ท่วมดิ ลงเล่นไม่ได้ดิ บ้านอะไรบ้างนะอู้ประเทศลาว ทำสไลด์ลงไปนู้ไปนี่
สวยมากเลยน้ำโขง
สไลเดอร์นี่นะ มันน่าจะทำสไลเดอร์ลงน้ำเลยนะ อืม
สวยจริงๆ
ลึกนะ ถ้าทำสไลด์ลงไปแล้วมึง
เหมือนเรือไอ้นี่นะ
ฮะ
หัวแหลมๆแล้วข้ามไปฝั่งนู้นเสียกี่ตังค์
อืม ไม่รู้ต้องถามเจ้าของเรือนะ <laughs> ไม่เคยข้าม อืม ไม่แข็ง
จ้ะ
ตลาดแมงแคงหรือตลาดไข่มดแดง ตลาดดอกจาน มันแข็งแดงมันแข็งแดง เอาอะไรจัน รู้ไหมรู้แมงอะไรเนี่ย
ไม่รู้
แมงแคงใช่ไหม เออนี่นี่มาดูนี่แมงแคงนี่นี่ นี่ เหมือนอะไรไปไปทำน้ำพริกเหมือนแมงดาได้มันหอมกิน
โอ้ย
นี่
มวยนัด
โอ้ยไข่มดแดง
มวยนัด
เออไข่มดแดง
ดีครับ ฉันโทรมาบอกกิน
แล้วเราก็หวัดดีไปเขาด้วยเขาก็เบอร์เบอร์อยู่
ตลาดไข่มดแดงตลาดแมงแคง อือหือตลาดแมงแคง
ลูกต่อจ้ะแม่ สองร้อยค่ะลูกต่อ
ลูกต่อ
อ๋อต่อต่อ
อืมรู้จักไหมต่อไม่ใช่แตนนะ
อ๋อเออรู้ต่อย
นี่ตัวนี้
โอ้ไปไปไป
<laughs> ด้วงด้วงด้วง ดอกกระเจียว
ได้นะ
อืม นี่เลย ไข่มดแดง หมูป่า
มา
ห
หมูป่ากำลัง
หน่อไม้
ร้อยหนึ่งเอาแปดสิบบาทแม่
ปลาปลานุโขงนะ
เอาค่ะ มาพัน เขาขายพันเก่า
อืม
ไม่ไม่มีไม่มีปัญญาทำไม่ใช่ถั่วอะไรอะ
เลือกเลยค่ะถั่วอ่าถั่วพุ่มนะคะแม่ถั่วตัวน้อยๆลายๆ
ขายไงเธอ
ถั่วปลาขย้อนบ่หรือปลาอย่าง
อ่า แม่นค่ะปลาขยอน
มามาวันอะไรมั่งอะลูก
ไม่ปลาขย้อน
มาทุกวันค่ะแม่ค่ะ
อ๋อมาทุกวัน
<laughs> ปัญหาคือเราจะซื้อวันไหน <laughs> เขามาทุกวันเราจะซื้อวันไหน
ไม่ใช่เรายังไม่กลับมันไม่มีที่ไว้ไง
ใส่น้ำแข็ง
ถั่วอะไรวะ
แล้วเขาก็ไม่กินกันเนี่ยถั่วเนี่ยเอาไปต้ม หุงกับข้าวใส่กับข้าวกิน
นี่ ดอกดอกกระเจียว
อะไรอ่ะ โอ้
ต้มอร่อยนะ จบไหม
ไม่ไม่
ปลาย่อน
ปลาย่อน ปลานี่แน่นอนดีอร่อยด้วย
เอิญค่ะ
แม่น้ำโขงใช่ไหมเนี่ย
อืม
ปลาน้ำโขงค่ะ
โอ้โห
ปลาเอิญปลาโจ